สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ facebook dot com slash bigglive บอกและก็เว็บไซต์ ITCOOLGANG dot com ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองในการลง Google Mobile Service นะครับ หรือ GMS กับมือถือ Huawei นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ขอบคุณพี่โดโจนะครับ ที่สำหรับเอื้อเฟื้อข้อมูลต่างๆนะครับ และแน่นอนว่าสิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมนะครับ คือไฟล์นะครับ ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดได้จากในลิงก์ข้างล่างนี้ที่ผมแปะเอาไว้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องตอนนี้ผมรีเซ็ตใหม่หมดนะครับ ให้ถอดเจ้านี่ออกครับซิมการ์ดของคุณนะครับออก แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ ว่า จะใช้วิธีการอย่างไรนะครับอ่ะตอนนี้เมนูนะครับใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เลือกประเทศก็เป็นประเทศไทย แค่นี้ครับ ที่เหลือก็คือตาม step มันก็คือเจอ Wi-Fi ก็ skip ไปนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็ก็แล้วแต่คุณจะกดว่าคุณจะกดเป็นอะไรนะฮะเนี่ยครับ แต่ตอนนี้กด ปึ๊บ ข้ามไปเลยครับ ข้าม Wi-Fi ไปก่อนเพราะว่า ป้องกันไม่ให้เครื่อง activate นะครับ เนี่ยครับ ก็กดไปเรื่อยๆ back ไปก็ได้เนี่ยแล้วก่อนปึ๊บแค่นี้ครับ แล้วก็มันจะเป็นขั้นตอนการเซ็ตเครื่องปกติทั่วไปแล้วครับ เดี๋ยวเราข้ามไปที่หน้าจอปกติกันดีกว่านะครับ เมื่อเรามาที่หน้าจอปกติแล้วนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ อ่ะเราเสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จปุ๊บนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็มันจะมีไฟล์อยู่ข้างในนะครับ ให้คุณเข้าไปดูได้ที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่แฟลชไดรฟ์ก็คือเลือกไปที่ Catalog นะครับ อันที่สองนะครับ แล้วก็ SanDisk นะฮะก็คือชื่อแฟลชไดรฟ์ปกติไอไฟล์ชื่อว่า Huawei นั้นจะอยู่ข้างในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Huawei GMS Dojo นะครับ มันจะอยู่ข้างบนนี้ให้คุณ คัดลอกออกมานะครับ หรือจะ move ออกมาก็ได้นะครับ พอ move ออกมาเสร็จปุ๊บก็วางไว้ที่นี่นะครับ อันนี้ผมทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ให้คุณไปที่ setting นะครับ พอเข้าไปที่ setting เสร็จปุ๊บนะครับ จากนั้นไปที่ตัวของ system and update นะครับ แล้วก็ไปที่ backup and restore นะครับ data backup นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ next agree external storage นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ ยู เอส บี นะครับ จากนั้นจะมีวันที่ ยี่สิบหก สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นของ Huawei Mate สามสิบ Pro ไม่ต้องสนใจครับ กดเข้าไปนะครับ จากนั้นกดตัวนี้ครับ แล้วกดคำว่า restore มันจะขึ้นให้คุณใส่รหัสผ่านแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่รหัสผ่านไปเลยนะครับ รหัสผ่านนั่นก็คือ ไทยหนึ่งสองสามสี่นั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับตัวนี้ก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัว G ตัวนี้นะครับ คุณจะได้ตัว G ตัวนี้มา เข้าไปข้างในนะครับ แล้วกด allow นะครับ activate ครับ กดตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้มาก็กดไปนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไร หลังจากนั้นนะครับ เข้าไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ GMS เอ่อขออภัยครับ Huawei GMS Dojo นะครับ เข้าไปในโฟลเดอร์นี้นะครับ ติดตั้งตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เอาถึงตัวที่ห้าละกันนะครับ ตัวที่ห้าพอนะครับ ไม่ต้องติดตั้งตัวของ framework จนกว่าเราจะ sign in นะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราติดตั้งพวกนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป sign in ตัวของ Google Account กันนะครับอันนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ ตัวของ Google Play Store นะครับ จากจากนั้นให้ back กลับไปก่อนนะครับ ไปที่ Setting นะครับ จะได้ Google มาแล้ว แต่ว่าเราอย่าเพิ่งสนใจตอนนั้น เราสนใจข้างบนนี้ครับ User and Account นะครับ แล้วก็ไปกดที่คำว่าตัวของนี่ครับ Add an Account นะครับ เลือก Google นะครับ Google จะอยู่อันที่สี่นะครับ แต่ย้ำไว้ก่อนนะครับว่าใส่ได้บัญชีเดียวนะครับ อันนี้มันจะเตือนว่ามันเป็นตัวของเวอร์ชันเก่านะครับ อาจจะไม่ work เนาะ กดโอเคไปนะครับ เลือก เอส สิบ นะครับ เครื่องจะบังคับให้คุณต่อ Wi-Fi คุณต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าจอนี้นะครับ ให้คุณรอจนกว่ามันจะขึ้นตรงคำว่า sign in นะครับ เนี่ยครับเขาขึ้น sign in ให้คุณใส่ Gmail ของคุณนะครับ แล้วรหัสผ่านให้เรียบร้อยครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางเครื่องนั้นอาจจะมีปัญหาอย่างเช่นว่าติดเรื่องของ two way authentication อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ให้ไปจัดการอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นสู่หน้าจอนี้นะครับ ตัวของ Backup and Restore นะครับ ตรงติ๊กถูกนั้นก็ติ๊กถูกต่อไปแล้วกด next นะฮะ กด next เสร็จเนี่ยก็เป็นอันจบในการ sign in นะครับ แต่ย้ำว่าได้แค่อันเดียวนะครับ อันที่เหลือนี่ต้อง sign in ผ่านพวก account Gmail แทนนะครับอ่ะวิธีต่อมานะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วไป set up ตัวที่หกนะ กด allow กดนี้นะครับ เนี่ยครับ อ่ะก็ set up ตัวที่หกเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Play Store เลยนะครับ จะมี pop up น่ารำคาญขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็คือคุณลองโหลดอะไรก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ แต่ระหว่างที่คุณเข้าใน Play Store คุณอย่าลืมไปดูที่ตัว G นะฮะ อ่ะ กดที่ตัว G นี้หนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นการบอกว่า เอ้ย จะมีการใช้งานอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็โหลดสักตัวหนึ่งนะครับ ผมขอโหลดเกมแบบเบาๆสัก สักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะ เกมนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Device ไอ ดี ก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำขั้นตอนต่อไป Device ไอ ดี นะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นเตือนเรื่อยๆอย่างนี้แหละ อ่ะ แล้วก็ ออกก่อนนะครับ หรือโหลดให้เสร็จก่อนก็ได้ อ่ะ นี่โหลดเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ Setting ครับ แล้วก็เลือกไปที่ Apps นะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ โชว์นะครับ เลือกไปที่ Google นะครับ แล้วก็ไปที่ Google Play Service นะฮะ Force Stop มันนะครับ Uninstall มัน นะครับ จากนั้นเรากลับไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับไปที่ไฟล์อีกครั้งหนึ่งเพื่อติดตั้งตัวที่เจ็ดนะครับ เข้าไป ก็ allow next นะฮะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยต้องทำใจไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ ใครที่จะลงก็ขอเวลาว่างไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ อ่ะ พอส่งเสร็จปุ๊บนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ โหลด โหลดอะไรก็ได้นะครับ อ่ะ โหลด Cookie Run มาก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็ ไปที่ตัวของ Setting เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราจะไป Clear Cache ของตัว ตัว Framework นะครับ ก็คือยังค้างอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ค้างอยู่นะครับ เข้าไปที่ Framework ไปที่ Storage นะครับ Clear Cache นะครับ Clear Data ครับ จากนั้นออกนะครับ แล้วก็ไปที่ Play Store อีกครั้งหนึ่งนะครับ Play Store นั้น แนะนำว่า อ่ะ เดี๋ยวลองปิดดูนะครับ ปิดไปก่อนรอบหนึ่งแล้วเข้าใหม่นะครับ โอเค จากนั้นเราเข้าไปที่แอป Device ไอ ดี นะฮะ มันจะขึ้นตัวนี้มา ถ้าขึ้นแล้วแสดงว่าเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กดกด grant permission ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ใส่ซิมมันก็เลยจะไม่ขึ้นดู อี เอ็ม ไอ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ลองเข้าไปดูก่อนนะครับว่าทุกอย่างมันขึ้นยังขึ้นเตือนอยู่ไหม ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมลองโหลดโปรแกรมเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็โหลดตัวเกมอยู่เหมือนเดิมนะครับ แนะนำว่าไม่ต้องเอาเกมตัวใหญ่มากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลบที่หลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูว่ามันยังโหลดได้อยู่หรือเปล่านะฮะ พอมันนิ่งแล้วนะครับ เราค่อยไปทำขั้นตอนถัดไปว่ามันจะเป็นขั้นตอนอะไร มาดูกันต่อ หลังจากที่คุณได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็กลับไปที่ setting นะครับ setting แล้วเลือกไปที่ apps นะฮะ แล้วกดไปที่ apps อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปลบตัวนี้ครับ ไป uninstall ตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นกลับไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวที่ สี่ เพื่อติดตั้งกลับเข้าไปแทน ตัวที่ สี่ นี่คือตัวเวอร์ชันแบบเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนที่จะทำให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้ ซึ่งจะบอกในตอนหลังนะครับ อันนี้ก็ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับว่าขั้นตอนในการทำนั้นทำอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ ลงเสร็จนะครับ เราให้กด done ทีนะครับ แล้วก็แนะนำว่าตัวที่ถ้ามันนิ่งนะครับ ก็คือลองเข้าไปในนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นอะไรนะครับอ่ะพอมันไม่ขึ้นอะไรให้เราทำการเข้าไปที่ไฟล์เหมือนเดิมครับเราเข้าไปที่ Flash Disk ตัวนี้นะครับ ติดตั้งตัวที่ เก้า นะครับ ตัวที่ สิบ นะครับ ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ ตัวที่ สิบสอง นะครับ และสุดท้าย สิบสาม อย่าลืมติดให้ครบนะครับ พอติดตั้งครบเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับไปที่ Google Play Store นะครับ ปึ้ง แล้วก็ลองโหลดตัวของ Service มาตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Play Store นะครับเอ้ย Play Service นะครับ Play Services ขออภัยนะครับ เป็น Play Services นะฮะ ตัวนี้โหลด สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือ Update Criteria แล้วก็ตัวของ Google Play เอ่อ Play Service Info นะครับอ่ะจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ Play Service Info นะครับ อ่ะจากนั้นเรากลับไปข้างนอกนะครับ แล้วก็จริงๆปิดตัวของ Play Store ไปก่อนก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะ พอปิด Play Store เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกไปที่ตรงนี้ครับ Play Service Play Store นะครับ กด Play Store กดไปเลยก็ได้นะฮะเนี่ยครับมันจะมีให้อัปเดต เราอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เราทำอะไรต่อนะครับ ตอนนี้เราก็ลองโหลดแอปของ Google ได้แล้วนะครับอ่ะโหลดเช่น Gmail นะครับ แล้วก็โหลด Map โหลด YouTube นะครับ เอาแค่สามตัวหลักก่อนนะครับ ที่เหลือก็เดี๋ยวพอลงเสร็จเนี่ย คุณก็ค่อยโหลดลงเพิ่มได้ตามอิสระของคุณนะครับ อ่ะ Gmail มาแล้วนะครับ ก็ปล่อย อันนี้ก็จะโหลดของ Calendar ก็ได้นะครับ เพื่ออัปเดตให้ Calendar นั้นเป็นตัว ตัวใหม่นะครับ Calendar ไม่ใช่ Calculator นะฮะ เนี่ยครับก็ Google Calendar โหลดได้เลยนะครับ อ่ะ เราเข้าไปในนี้เราเข้าไปใน Map ก่อนนะครับ เพื่อเช็คว่า Map นั้นสามารถที่จะบอกพิกัดอะไรได้หรือเปล่านะครับอ่ะ พอเรากดเลือกพิกัดนะครับ เรากดคำว่า allow only use นะฮะ เนี่ยครับกด turn on ก็ได้ครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้น รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของพิกัด จี พี เอส นะฮะ หลังจากนั้นนะครับยังไม่จบครับ ให้คุณเข้าไปที่ setting นะครับ แล้วก็เลือกตัวของ apps นะฮะเราเลือกไปที่ map นะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะทำงานได้เต็มที่ก็ไปขอ permission ให้เรียบร้อยนะครับ storage นะครับ ในการบันทึก Camera ก็ขอด้วยนะครับ Microphone Contact Physical Activate นะครับ Physical Activity อย่าลืมขอด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ลองเข้าไปที่ Gmail ครับ กด it นะครับ แล้วก็ takeกับ Gmail เลยนะฮะ อ่ะตอนนี้มันยังไม่ขึ้นอะไรนะครับ ก็กลับที่ setting เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เลือกไปที่ Gmail นะครับ ไปขอ permission มันก่อนนะครับ permission นะครับ เนี่ยครับ ต้องขอให้หมดเลยนะครับ พวกนี้ต้องขอ manual นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยคุณก็ต้อง ดู manual ว่า เอ้ย มันขอหรือยังนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับเครื่อง Android ปกติที่ลงมาปุ๊บ เอ้า มีทุกอย่างให้เบ็ดเสร็จทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรแบบพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็เข้าไปที่ Gmail เราสามารถตั้งให้มันเป็นตัวของ sync ก็ได้นะฮะ เนี่ยพอ sync ปุ๊บ เดี๋ยวทุกอย่างก็กลับมานะครับ เนี่ยครับ ก็ sync ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าไปที่ YouTube เข้าไปที่ YouTube นะครับ YouTube ก็จะขึ้นแบบนี้ อ่า ก็จะขึ้นในลักษณะคล้ายกับของ เอ่อ Play Store นะครับ เนี่ยครับ Play Store ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็ Calendar นะฮะ ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็คือต้องขอ permission นะฮะ ให้เรียบร้อย เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ แค่นี้เองครับสำหรับตัวของ GMS แล้วก็สุดท้ายครับ พอลงเสร็จทุกอย่างแล้ว อย่าลืมเจ้าแฟลชไดรฟ์ออกกด unmount ครับ เท่านี้เองครับ หลังจากนั้นคุณก็วิธีการเช็คก็ง่ายๆครับ คุณลอง restart หนึ่งเครื่องนะครับ ว่าเครื่องมันขึ้นอะไรมาหรือเปล่านะครับ ก็กด power ค้างแล้วก็ไป restart รอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาสรุปกันหลังจากเรา restart กันนะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรกันนะครับ หลังจากที่เรา restart โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ restart เครื่องเรียบร้อยนะครับ ผมมาลองเข้าไปที่ตัวของ Google อีกทีหนึ่งนะครับ เลยผมจะลองโหลดโปรแกรมมาสักโปรแกรมหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อเช็คว่ามันได้แล้วนะครับ นี่มี Google บางตัวนะครับ ผมโหลด Google ตัวนี้มาด้วยแล้วกันนะครับ พอโหลด Google เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใส่ซิมการ์ดเข้าไปด้วยนะครับ ว่าพอใส่ซิมการ์ดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมถอดซิมการ์ดออกจากเครื่องอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ตัวของมัน activate นั่นเองนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวการลง Google นะครับ ซึ่งผมย้ำมาแต่ขั้นแรกแล้วว่า อย่าใส่ซิมการ์ดนะครับ ไอตัวนี้ก็ใช้เวลา install ที่ค่อนข้างนานเหมือนกันอ่ะกด นี่ก็ยังใช้งานได้ตามปกติอยู่นะครับอ่ะผมโหลดโคมไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ กันเหนียว กันเหนียวครับ กันเหนียว กันเหนียว เนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไป เนี่ยครับ กด กด แค่นี้เองนะครับ จบแล้วสำหรับการลง GMS ครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะมีไฟล์ที่เหลืออยู่ข้างในนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตอนต่อไปสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นต้องรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ เมื่อทำทั้งหมดเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ ใส่ซิมการ์ดเข้าไปนะครับ มันก็จะเนี่ยครับขึ้นซิมการ์ดเรียบร้อย ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับเนี่ยครับวิธีนี้ก็ย้ำไว้ก่อนนะครับว่าทุกอย่างนั้นสามารถใช้กับ Huawei พี สี่สิบ Series ได้ Mate สามสิบ Pro ได้ Nova เจ็ด ไอ ได้ แต่ว่าถ้าเป็น Android เก้า นั้นเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งแยกออกมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวขอไปหาเครื่อง Android เก้า มาลองดูก่อนนะครับ อันนี้เพิ่มเติมต่อจากตัวของคลิปในตัวการติดตั้งตัว Play Store นะครับ ก็คือ เราจะมีในส่วนของ Other นะครับ เข้าไปที่เดิมนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วเลือกที่ SanDisk นะฮะ หลังจากนั้น Huawei GMS Dojo เหมือนเดิมนะครับ จะมีตัวนี้อ่ะ พอเรามีตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ให้ทำการติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ เอ พี เค Mirror Installer นะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัวนี้ครับ แล้วก็ browse file นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ เมื่อกี้นี้เรากดไปที่ตัวนี้นะครับ เราเลือกไปที่ Other หรือ App ก็ได้ครับ App ก็ได้ แล้วกดตัวนี้ครับ แล้วมันจะ Open File นะฮะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนี่เป็น Netflix นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกด Watch App นะครับ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับให้คุณกดปุ่มด้านข้างเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วกดไปที่ตัวนี้ครับ แล้วกด Enable แล้วก็จากนั้น ก็ ทำตามขั้นตอนถัดไปนะครับ จะมีโฆษณาขึ้นอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ โฆษณาจบนะครับ กดปิดโฆษณาครับ แล้วก็มันจะขึ้นตัว Install นะครับ หลังจากนั้น เนี่ยครับ ก็คือมันจะบอกว่าให้ Install นะครับ Install ไปนะครับ Open App นี่คุณก็ได้ Netflix แล้วนะครับ ซึ่งที่จริงนั้นในตัวของ ฟีเจอร์พวกนี้นะครับ คุณสามารถที่จะเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเฉพาะแค่บางแอปนะครับ ก็เท่าที่พบนะครับ ก็จะมีเอ่อ Netflix นะครับ กับ Food Panda นะครับ ที่จะมีปัญหานี้นะครับ โอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ละกัน ปิดท้ายละสำหรับคลิปนี้นะครับ